ควรจะซื้อช่วงที่มีวิกฤตหรือราคาตกลงมาเยอะๆเกิน 50% นะครับ แล้วก็ขายตอนที่มันขึ้นไป เรียกว่าขึ้นไปเนี่ยคุณพอใจเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้น บางคนพอใจที่ 10% ก็ขาย บางคนพอใจที่ 50% บางคนพอใจที่กำไร 100% ก็ขาย อันนี้ไม่มีตายตัว แต่ว่า คนที่เล่นปันผลเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาเงินปันผลตอบแทนเป็นหลักในการพิจารณา เรียกว่าถ้าเกิดว่า เงินปันผลเนี่ยเปอร์เซ็นต์ ได้เยอะกว่าก็จะรอปันผล แต่ว่าถ้าเกิดราคาขึ้นไปเยอะกว่าปันผลที่ได้เนี่ยก็จะขายทิ้งแล้วไปหาซื้อตัวใหม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยว่า ขายไปแล้วมันยังมีตัวอื่นถูกๆให้ซื้อหรือเปล่า ถ้ามีก็ มีโอกาสดีที่จะไปกระโดดไปตัวใหม่ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยขายทิ้งไปคุณก็ต้องกลับไปซื้อมันที่ราคาแพงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆดีกว่า ขายแพงๆแล้วกลับไปซื้อที่แพงหรือแพงกว่าเนี่ย เรียกว่า เหมือนกับ